รถจักรยานไฟฟ้านะคะ นั่งได้2ที่นั่งแบบนี้นะคะ มีตะกร้าเก็บของด้านหน้าตรงนี้นะคะ ด้านในและตะกร้าด้านหน้า ตัวช่องบริเวณด้านตรงนี้มีความกว้างมากพอที่ลูกค้าจะไปเติม จะไปเสริมเก้าอี้เด็กได้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกุญแจนะ กุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจ และรีโมทนะคะ ล็อกรถได้กันขโมยได้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นะคะเสียบกุญแจไปนะคะ หน้าจอจะขึ้นเป็นหน้าจอ LCD แบบนี้เลย แสดงสถานะแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีแสดงความเร็วกิโลเมตรต่อกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กำลังไฟของแบตเตอรี่นะคะ ว่าเหลือกี่วัตต์เนาะ ด้านซ้ายของแฮนด์นะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะคะ แบบนี้เลย เวลาเลี้ยวทีก็จะมีเสียงดังแบบนี้ ไฟเลี้ยวเป็น LED ไฟหน้าเป็น LED ไฟท้ายเป็น LED ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ และมีเสียงแตรให้ด้วย ฝั่งนี้นะคะ สามารถปรับเกียร์ได้ทั้งหมด 3 speed นะคะ เกียร์ 1 เกียร์ 2 และเกียร์ 3 มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สี สนใจกดสั่งซื้อได้ราคาหลักพันเท่านั้นนะคะสำหรับจักรยานไฟฟ้าคันนี้